มานะครับท่านผู้ชมฮะที่ติดกับชายแดนจังหวัดตากล่าสุดฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ที่ตากเนี่ยบอกว่ายังคงมีการสู้รบกันในสองจังหวัดของเมียนมาครับ สถานการณ์ชายแดนบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งที่แม่สอดตากนะครับก็เปิดข้ามแดนกันตามปกติครับมีคนเข้าออกเพื่อมาซื้อสินค้าแล้วก็ท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์กันคึกคักเลย ส่วนสะพานแห่งที่สองเนี่ยนะฮะก็เปิดให้บริการเหมือนกันมีรถขาเข้าจากเมียนมาเข้ามารับสินค้าฝั่งไทยแต่ว่ารถขาออกจากฝั่งไทยนี่ยังมีน้อยอยู่นะครับ คาดว่าผู้ประกอบการฝั่งไทยเนี่ยน่าจะกังวลเรื่องความปลอดภัยก็เลยไม่ได้วิ่งเข้าไปในเมียนมามากนักนะครับขณะที่ในฝั่งเมียนมาเองครับมีแรงงานมาขนสินค้าลงจากรถก็ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็หยุดสงกรานต์กันด้วย โดยไม่มีการสู้รบในจังหวัดเมียวดีพื้นที่ตรงข้ามตำบลท่าสายลวดครับแต่ว่าทางศูนย์สั่งการชายแดนไทยเมียนมาจังหวัดตากออกแถลงการนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีการปะทะกันระหว่างทหารเมียนมากับกลุ่มต่อต้านบริเวณบ้านผาลูจังหวัดเมียวดีอันนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านแม่โกนเกณฑ์ตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยบริเวณบ้านทิบาโบจังหวัดกากอกาเร็กฝั่งตรงข้ามบ้านหมื่นลือชัยตำบลพบพระนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประชาชนบริเวณชายแดนซึ่งกองกำลังนเรศวรโดยหน่วยเฉพาะกิจราชมนูและกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสี่และฝ่ายปกครองแม่สอดนะครับยังคงออกลาดตระเวนเฝ้าตามแนวชายแดนเตรียมพร้อมรองรับสถานการณ์ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อประชาชนคนไทยในพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับ
เดี๋ยว